สวัสดีครับพบกับผมเคน-นครินทร์ มุนกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่ม-จักรพงษ์ เมษพันธุ์
ครับสวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง 7 HD นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับกับรายการเงินทองของจริงรายการที่จะพูดถึงวิธีที่ใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองครับโค้ชครับ
ครับ
วันนี้เป็นเคสจริง แต่ว่าเป็นเคสที่ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยพบเท่าไหร่คือมีคู่รักเขาไปกู้ร่วม
โอ้เยอะเยอะซื้อบ้านด้วยกันเงี้ยเหรออ๋อครับผม
ซื้อบ้านด้วยกันซื้อคอนโดด้วยกันแต่ปรากฏว่ามีคนหนึ่งเสียชีวิต
อ้าว
ต้องขอแสดงความเสียใจก่อนนะครับ
อืม ครับผม
มีคำถามครับว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ยจะขายทิ้งขายได้ไหมครับโค้ช
คุยเรื่องแรกก่อนนะว่ากู้ร่วมคืออะไรกู้ร่วมเนี่ยมันคือการที่เรา
ฮะ
กู้ซื้อสินทรัพย์นะด้วยจำนวนคนที่มากกว่า1คนกู้ร่วมกัน2คนหรือ3คนซึ่งสูงสุดได้แค่3คนอันนี้เขาก็ถือว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบต่อภาระหนี้นะที่เรากู้มาเนี่ยแบ่งกันไปตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าปกติเวลาการกู้ร่วมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้คนที่ คนต่างนามสกุลหรือคนที่ไม่ใช่คู่ชีวิตกันเนี่ยกู้ร่วมกัน
ครับ เพราะอะไรครับ
นะครับเพราะว่าแหมถ้าพี่น้องกันพ่อลูกกันทำไมฮะมันก็ติดตามอะไรกันได้ง่ายแต่ว่าเรื่องกู้ร่วมเนี่ยต้องบอกเคนอย่างนี้ว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่จะมีการสับสนนิดนึงมันมีคำสองคำที่ต้องรู้นะครับหนึ่งคือคำว่ากรรมสิทธิ์
อืม ครับ
สองคือคำว่าภาระหนี้นะครับเอาคำว่าภาระหนี้ก่อนละกันเมื่อกู้ร่วมเนี่ยคนหลายคนจะเข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นก็แบ่งครึ่งใช่ไหมถ้ามีหนี้1 ล้านก็แสดงว่ารับภาระคนละ500,000ใช่ไหมผิด
ฮะ อ้าวไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ครับต้องพร้อมรับทั้ง1 ล้าน ความหมายคือถ้าคนคนหนึ่งไม่อยู่แล้วเขาสามารถฟ้อง1 ล้านกับอีกคนหนึ่งได้
โอ
ฉะนั้นภาระหนี้รับเต็ม
้ ไม่ได้มาหารกัน
ไม่หารครับ
แล้วถ้า 3คนก็เหมือนกันก็รับเต็มๆเหมือนกัน
รับเต็มถูกไหมถ้าเกิดตามอีก2คนไม่ได้ <laughs> อีกคนหนึ่งก็ต้องโดนไป้
โอ
คำที่2คือคำว่ากรรมสิทธิ์
ครับ
อันนี้มักจะเป็นตัวปัญหาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเอาละแฟนกันรักกันก็กู้ยืมเลยนะก็กู้ไปเซ็นร่วมกันแต่ไม่ได้กำหนดนะว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เพราะว่าการกู้ร่วมเนี่ยเราสามารถเขียนกรรมสิทธิ์เป็นของคนคนเดียวก็ได้
อืม ครับ
เป็นของทั้งสองคนที่กู้ร่วมกันก็ได้เป็นของทั้ง3คนที่กู้ร่วมกันก็ได้ดังนั้นมันเป็นไปได้นะครับที่เราไปกู้ร่วมกับใครสักคนหนึ่งกรรมสิทธิ์เป็นของเขา
อันนี้ อ๋อ
แต่ภาระหนี้เรารับเต็ม
อุ้ยทั้งเขาเรียกว่าทั้งขึ้นทั้งล่อง
ทั้งขึ้นทั้งล่องนะอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับทีนี้กลับมาที่เจ้าของเคสนี้คู่ชีวิตหรือแฟนจากไปแล้ว
<laughs> รักกันจริง ครับ อืม
นะครับคำถามว่าขายได้ไหมทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมันขายกันได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าใครจะเป็นคนขาย
อืมเอ๊ะเดี๋ยว
คำถามคือใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
อ๋อ
จริงไหม
คนที่ขายจะต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์
ใช่ครับกู้ร่วมกันกับแฟนแฟนจากไปกรรมสิทธิ์เนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นเรา
ครับ อืม
นะฮะก็คือระบุหลังโฉนดก่อนที่จะเอาไปจดจำนองเป็นเราไม่มีปัญหาก็คือ
แสดงว่าถ้าเป็นเคสนี้ขายได้สบายๆโอเค
คนอยู่ขายได้เลยสบายๆถ้าเป็นของคนนู้น
ครับ
โอ้โหเป็นเรื่องตามหลักก็คือต้องมาดูที่ทายาทเขา ถูกไหมเป็นคนที่จะดูแลกรรมสิทธิ์ตรงนี้จริงๆแล้วสมมติว่าถ้าจดทะเบียนกันแน่นอนนะครับคนคนนี้ก็จะมีสิทธิ์คู่กันไปด้วยแต่ถ้าบอกไม่จดทะเบียนปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเรื่องมันก็
ครับ
go so big อะไปกันใหญ่เลยืนะครับแต่ว่าโดยกันแบบไทยๆก็คือเอานะคนอื่นก็ไม่อยากจะยุ่งก็นะทำเรื่องขายให้แล้วก็ยกเงินให้
อ ม ครับ แล้วถ้าคนอื่นอยากจะยุ่งล่ะครับ
มันยุ่งเลยทันที
ก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรกันไปโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือฝั่งกรรมสิทธิ์ทีนี้มาดูฝั่งหนี้บ้างนะครับฝั่งหนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดจากไป
ครับ ครับ
แล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงสัญญาใดๆเลยนั่นหมายความว่าภาระการผ่อนยังคงเป็นปกติตามที่เคยสัญญากันไว้
ครับ
ยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยน
ครับ
นะจะเปลี่ยนสัญญาเช่นอยากจะเอาคนอื่นเข้ามาแทนนะครับยกตัวอย่างเช่นเรากู้ร่วมกับแฟนเราปรากฏว่าแฟนเราไม่ไหวเนาะแล้วเราอยากจะใช้
ครับ อืม
น้องเราหรืออะไรใครเข้ามาแทนตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ก็สามารถเข้าไปปรึกษาที่ธนาคารซึ่งธนาคารเขาต้องประเมินก่อนครับว่า
ครับ ครับ
คนคนนี้เนี่ยสามารถเข้ามากู้ร่วมด้วยได้ไหมหรือถ้าเปลี่ยนจาก2เป็น1ธนาคารก็ต้องมาดูว่าแล้วถ้าเหลือคนเดียวเนี่ยคนนี้ผ่อนได้หรือเปล่า
โดยสรุปเนี่ยการกู้ร่วมเนี่ยเขามีข้อควรระวังหรือมีคำแนะนำยังไงว่ามันดีหรือไม่ดีหรือว่าเราต้องระวังอะไรบ้างครับ
ครับ ข้อดีของมันเลยก็คือมันทำให้การกู้ยืมเนี่ยง่ายขึ้นถ้าแหล่งรายได้ของคน2คนมันก็มากกว่าคน1คนเนี่ย มันก็ถือว่าความสามารถในการผ่อนชำระน่าจะดีกว่าส่วนที่2ก็คือด้วยอายุสมมติว่าพ่อกู้ร่วมกับลูกอย่างเงี้ยถ้าคุณพ่ออายุสัก50อย่างเงี้ยจะไปกู้ซื้อบ้านอย่างเงี้ยธนาคารอาจจะให้ยืมได้แค่10ปีเพราะว่าระยะเวลาก็ใกล้จะ60ใกล้จะไม่มีงานทำแล้ว
อ๋อ ฮะ ครับครับ
แต่ว่าพอเราไปกู้ร่วมกับลูกอายุ25เขาก็จะนับอายุที่ลูกแทน
อืม
ก็จะถือว่างั้นสัญญานี้ก็สามารถกู้ได้30ปี
อันนี้คือข้อดี
ข้อดี
ครับข้อควรระวังล่ะครับ
นะครับ ข้อควรระวังก็อย่างที่บอกฮะคนไทยเราบางทีไม่ได้เคลียร์เรื่องของกรรมสิทธิ์ให้ดีศึกที่เจอเป็นประจำก็กับพี่น้องก็กู้ซื้อบ้านโดยกันวันหนึ่งน้องเกิดเป็นอะไรไปเหมือนเคสนี้สะใภ้ก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่าเขาจะเป็นทายาทฝั่งน้องเขาก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ สมมติมีคนมาขอคำแนะนำกับโค้ชอย่างนี้แล้วกันอยากจะกู้ร่วมขอคำแนะนำโค้ชคิดว่าสั้นๆ
ครับผมคือถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเราก็จะบอกถ้าเป็นแฟนกันแล้วอยากจะสร้างชีวิตด้วยกันการกู้ร่วมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรการกำหนดกรรมสิทธิ์ถ้าเขาตกลงกันได้ก็โอเค
ครับ ครับ
งั้นหัวใจสำคัญนะมันคือการตกลงกันถ้าเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยก็ง่ายหน่อย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพี่น้องพ่อแม่อย่างเงี้ยต้องดูให้ดีอย่างเคสหนึ่งที่เจอประจำคือลูกคนโตช่วยกู้ร่วมกับคุณพ่อกรรมสิทธิ์เป็นชื่อคุณพ่อใช่ไหมฮะเสร็จแล้ววันดีคืนดีผ่อนจนหมดนะคุณพ่อจากไปกรรมสิทธิ์ตรงนี้เป็นของคุณพ่อเพราะฉะนั้นลูกทุกคนต้องมีส่วนได้
ฮะ โอ้แต่คนโตเป็นคนช่วยผ่อนไปแล้ว
นะก็เป็นเรื่องแบบนี้ซึ่งถ้าตรงนี้มาถึงมันนี่โค้ชจะช่วยไม่ได้
<laughs> อันนี้ต้องไปโค้ชอื่นละ
<laughs> เพราะว่ามันตามหลักการของกฎหมายมันก็เป็นแบบนั้น
น่าจะต้องไปหาทนายละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของการกู้ร่วมนะครับมีทั้งข้อดีแต่ก็มีข้อควรระวังเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณโค้ชมากครับ
ครับผม
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจนะครับกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับกลับมาช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายท่านที่มีอาชีพอิสระนะฮะก็ถามกับตัวเองเหมือนกันนะว่าหลังจากเราเกษียณไปแล้วเนี่ยเราจะมีเงินเพียงพอหรือเปล่าเราจะทำยังไงถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับการวางแผนการเกษียณเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่คุณจะเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นผมมีคำตอบให้กับผู้ที่มีอาชีพอิสระในการเตรียมตัวเข้าสู่การเกษียณนะครับอย่างแรกก่อนนะฮะคุณต้องบริหารจัดการเงินค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนคุณเกษียณนะครับคุณมีหนี้อะไรก็รีบไปเคลียร์ซะนะคุณสามารถที่จะออมเงินได้เก็บเงินได้คุณก็เก็บซะข้อที่2ครับควรจะมีเงินสำรองอยู่นะฮะอย่างน้อยๆ3เดือนถึง6เดือนไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเช่นตอนป่วยนะครับอันเนี้ยสำคัญยิ่งๆเลยนะครับส่วนข้อที่3ครับอีกวิธีหนึ่งนะฮะคุณสามารถที่จะเตรียมตัวได้ก็คือเรื่องของการเข้าสู่ประกันสังคมมาตรา 40 สำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะครับไปสมัครตอนนี้เลยนะฮะไม่ต้องเสียดายเงินครับมีให้เลือก3ระดับนะครับไปจ่ายเลยนะครับต่อเดือนเพราะว่าเวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วก็อย่างน้อยมีประกันสังคมคอยดูแลคุณในส่วนหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งครับผมแนะนำเลยนะฮะก็คือกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชนะครับเชิญชวนทุกท่านนะฮะที่อายุ 51 ปีขึ้นไปร่วมเป็นสมาชิกนะครับจ่ายเพียงเดือนละ100เท่านั้นนะฮะจ่ายเดือนละ100ไปเรื่อยๆจนถึงอายุ 60 หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะคืนเงินให้เดือนละ100ไปตลอดชีพของคุณเลยนะครับเป็นวิธีการออมเงินที่ดีมากเลยแนะนำเลยนะครับกอชครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงนะครับกับผมทินโชคกมลกิจกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.ทางช่อง 7 HD กว่า 35สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ